สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่งนะคะ พลังงานบวกมาให้อีกแล้วทุกคน อันนี้ก็จะเป็นราศีต่อมานะคะ ก็เป็นราศีของชาวราศีคณะดาวจันทร์ดาวศุกร์เมถุน โอเคอะก็ มาดูพลังงานกันนะทุกคนฝากด้วยนะคะ ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามกันเพื่อให้ไม่พลาดคลิปคลิปของไข่นะคะ แล้วก็ใครอยากคอมเมนต์นะใครคุยกันก็คือคอมเมนต์ได้นะคะ ทีนี้ ก่อนอื่นไข่ก็จะประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ ก็คือไข่มีโปรโมชั่นที่เป็นโปรฮอตก็คือเป็นโปรที่เป็น คำถามด่วน ถามไม่เกินสามข้อ อ่านไพ่ไม่เกินห้านาที จะเป็นโปรที่แบบสั้นๆ เร็วๆ ไม่ยืดเยื้อ แล้วก็ได้คำตอบภายในวันสองวันอะไรแบบนี้ก็จะเป็นโปรหนึ่งเก้าเก้านะคะ แต่ถ้าใครที่แบบเฮ้ยโปรหนึ่งเก้าเก้ามันสั้นไปอะค่ะ มันสั้นมากเลย มันแบบแป๊บๆอะไรแบบเนี้ยเออน้อยมาก ก็ถ้าใครที่ต้องการจะดูได้เห็นโปรแบบทั้งเซ็ตมันก็จะเป็นโปรหลัก ซึ่งโปรหลักเป็นโปรที่คนดูตลอดกาล แล้วจองเยอะมากที่สุด เออ เพราะว่ามันเป็นโปรที่คุ้มสุดนั่นเอง โปรที่เป็นโปรหลักก็จะเริ่มต้นที่สามเก้าเก้านะคะ ซึ่งหนึ่งเก้าเก้าเป็นโปรที่ถอดมาจากสามเก้าเก้าก็คือถอดมาแค่เซตคำถาม แต่สามเก้าเก้าจะเป็นโปรที่ได้ทั้งไพ่รัก Oracle แถมจากไข่ได้ไพ่พื้นดวงสิบห้าใบ แล้วก็ได้ไพ่เจาะคำถามด้วย คือทั้งหมดมีทั้งหมดสามเซต สามเซต แล้วก็ต้องบอกว่า มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับการอ่านไพ่แบบอย่างเงี้ยหายากนะ อืม แล้วก็ได้ราคาประมาณนี้ด้วย แล้วก็ถ้าใครที่แบบว่ามีคำถามเยอะๆมากขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นโปรที่เพิ่มราคาไปเรื่อยๆนะคะ มีไปจนถึงโปรไม่อั้นด้วย ทีนี้ อีกโปรหนึ่งก็จะเป็นโปรเสริมที่ไข่ทำอยู่โปรเดียวเลยก็คือไข่จะมีโปรที่เป็น ข้อความที่เป็นข้อความรักซึ่งเอาไว้ส่องความรู้สึกของคนโดยตรง เช่นอย่างเช่นว่าแบบใครต้องการจะส่องความรู้สึกของคนรักเก่า ใครที่ต้องการจะส่องคนที่แบบ คบหรือคุยหรืออะไรแล้วแบบรู้สึกว่าเรายังเดาทางหรือเรายังไม่รู้ว่าจริงๆเขารู้สึกยังไงกับเรายังไงบ้างอะไรแบบนี้ ก็มาดูโปรนี้นะคะ เป็นโปรที่มีความแม่นยำสูงมากอีกโปรหนึ่งแล้วคนชอบดูมากๆ ทีนี้ ก็ต่อมาจะเป็น wallpaper เสริมดวงใครที่ต้องการจะสั่ง wallpaper เสริมดวง ทักมาที่ไลน์ของใครเหมือนเดิม ก็คือสั่งสั่ง wallpaper หรือว่าจะจองคิวดูดวงก็คือทักมาที่ไลน์ของไข่เป็นไลน์เดียวกันนะคะ เค เอช เอ แอล Z ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมานะ อันนี้จะย้ำทุกคลิป เพราะมีคนที่ยังทำอยู่ คือใครที่แอดมาแล้วไม่มีเจตนาของการที่หนึ่งไม่มีเจตนาของการมาดูดวงสองไม่ได้มีเจตนามาแบบ Wallpaper สั่งอะไรแบบเนี้ย อย่าแอดมานะคะ เพราะไลน์นี้มันเป็นไลน์ส่วนตัว แล้วก็เป็นไลน์ที่ไข่เอาไว้คุยกับลูกดวงกับลูกค้าที่สั่งจอง wallpaper กับดูดวงเท่านั้นอะไรแบบนี้นะ อืม ขอความกรุณาด้วย แล้วมันก็ทำให้พื้นที่อ่ะ คนอื่นๆที่เขาอยากแอดแล้วแอดไม่ติดอ่ะ มันลำบาก เออ ไข่มีลูกดวงที่บางท่านที่แบบแอดมาไม่ติดแล้วพยายามแอดมาทางช่องทางอื่น แล้วก็มาแอดไลน์ให้ได้อีกทีนึงคือ ขอบคุณความพยายามมากๆเลยอ่ะ คือคนที่มันแบบมีความปรารถนาจริงๆอ่ะ หรืออยากจริงๆอ่ะ ยังไงก็จะพยายามเพื่อให้ได้นึกออกปะ แต่ถ้าใครที่แบบมาเล่นๆกับไข่อ่ะ อย่ามาเล่นนะคะ อืม อ่ะโอเค อันนี้บอกไว้เลย อ่ะพลังงานตรงนี้นะ เปิดไพ่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดู energy กันว่าเมถุนคลิปนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ในวันนี้ไพ่มี passion แล้วก็ไพ่มีพลังงานแบบนี้ ไพ่มี engagement คือไพ่มีพวก past life relationship separation forgiving and learning อะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ เออ เมถุนบางคน เมถุนบางท่านตรงนี้มี มี มีใครทำให้เสียใจหรือคุณมีสถานการณ์รักอะไรแบบที่แบบว่าคุณเสียใจจากใครหรือเปล่าคะ อืม โดยเฉพาะคนที่แบบโสด หรือเอาง่ายๆว่าจะโสดดีไหมนะ คือคำว่าโสดเนี่ยบางครั้งคือสถานะของคุณอ่ะ คุณอาจจะไม่สามารถบอกตัวเองได้เต็มปากว่าฉันมีคนรักจริงๆหรือเปล่านะ แต่ในขณะเดียวกันคุณไม่ใช่คนโสดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกออกปะ เออ คือบางครั้งมัน มันนิยามยากเหมือนกัน แต่ทีนี้คือเอาเป็นว่าโสดในที่นี้คือเป็นบางคนที่แบบในปัจจุบันนี้คุณอาจจะยังรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีใครที่ให้สถานะของคุณแบบเต็ม เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ ทีนี้ energy เนี่ยมันก็จะมีคู่รักบางท่านหรือพลังงานของ เอ่อ เมถุนบางท่านที่รู้สึกว่ามี passion กับใครมากๆเลยอะไรแบบเนี้ย เออ นะคะ มันมีคู่รักตรงนี้ที่มี passionate ต่อกันสูง เป็นรักที่มี passion ความเสน่หาอยู่ตรงนี้มากมาย ทีนี้ energy แบบเนี้ยมีพวกคู่รักที่เป็นแบบว่าอย่างเช่น เป็นเมถุนบางท่านที่ผ่านการมีแบบสามีภรรยามา หรืออีกในหนึ่งคือเป็นปัจจุบันที่เมถุนที่มีแบบคู่ชีวิตกับใครอยู่แล้วด้วย อีก อีกในหนึ่งคือพลังงานตรงนี้คนโสดบางท่านเนี่ย เกณฑ์แบบนี้เป็นพวกคนที่ดวงเหมือนแบบเขาเรียกว่าดวงอ่ะกำลังกำลังมี energy แบบพวก higher level ของ commitment อ่ะเข้ามาหรือเกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะ เออ เพราะว่า energy เดี๋ยวมาดูพลังงานกัน ไพ่มีห้าถ้วยค่ะ ห้าถ้วยแบบนี้มีพวกเมถุนบางท่านมีความเศร้าหรือเสียใจอะไรบางอย่างในอดีต หรือในช่วงใกล้ๆที่เกิดขึ้นมา อืม มีใครที่ทำให้เสียใจ หรืออาจจะเป็นตัวคุณที่แบบเสียใจกับเหตุการณ์อะไรบางอย่าง หรือเศร้าๆกับอะไรบางอย่างในเรื่องของความรัก เออ บางคนตรงนี้พลังงานของเมถุนบางท่านยังมี energy อะไรบางอย่างที่ยังเหมือนคล้ายๆกับว่า ใจหรือความรู้สึกหรือความเศร้ายังอยู่กับอะไรที่เป็นอดีตอะไรแบบนี้ด้วย อืม นะคะ ทีนี้ไพ่มี energy แบบนี้ด้วย คือเป็นคนโสดเมถุนที่ยังมองและรอคอยหารัก นะคะ ยังมองหารักแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเมถุนบางท่านที่ดิวกับใครที่อยู่ไกลหรืออยู่คนละที่ไกลๆด้วย เช่นเดียวกัน อืม มีคนโสดตรงนี้ที่แบบว่าดิวกับใครที่แบบอย่างเช่น คนไทยที่อยู่ไปที่ไปอยู่ไกล หรือเป็นพวกเมถุนบางท่านที่สามารถดิวกับพลังงานต่างชาติได้ด้วยอีก energy หนึ่ง อืม ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร เขาเป็นคนที่แบบอยู่ไกลกับคุณแล้วกัน อืม นะคะสำหรับคนโสดบางท่านตรงนี้ energy ในพลังงานแบบนี้น่ะ ต้องบอกว่าคนโสดบางท่านน่ะ บางคนจะมีในเรื่องของแบบโชคนะ เออ โชคที่เกี่ยวกับครอบครัวหรือโชคที่เกี่ยวกับที่ โชคที่เกี่ยวกับบ้าน หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเงินก้อน หรืออีกในหนึ่งคือพลังงานแบบนี้ เมถุนคนโสดบางท่าน ในอนาคตของบางคนจะมีเกณฑ์ลักษณะของ คอมมิตเมนต์ ของความสัมพันธ์เข้ามาค่ะ อืม เพราะว่า <laughs> ไพ่แบบเนี้ย ดูดิ เหรียญโตๆ แล้วมีซุ้มประตู แล้วไพ่ยังมีไพ่แบบนี้อีก สี่ไม้เท้าไพ่แบบบ้านอยู่ตรงเนี้ย คือเป็น เป็นอะไรที่สวยมาก บอกเลย คนบางคนโสดตรงนี้ของเมถุนจะมีสถานของ energy พวก commitment เกิดขึ้นนะคะ หรือใครบางคนรอคอย commitment จากใครเนี่ยแหละ เออ รอคอย commitment จากใคร นะคะ เออ ทีนี้ พลังงานมาดูอีกเซตหนึ่งต่อว่า energy ของพวกพลังงานไพ่ที่เป็นแบบคู่รักอะไรแบบนี้มันพลังงานเป็นยังไง ไพ่มี the world the world ตรงนี้คือต้องบอกว่าคู่รักของเมถุนบางท่านเนี่ย คือบางคนน่ะดิวกับพวกต่างชาติต่างภาษาหรือดิวกับคนที่แบบอยู่ไกลหรืออยู่ต่างแดนอะไรแบบนี้ได้แหละ เออ และที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะ ไพ่แบบนี้มันหมายถึงคู่รัก คู่รักกันบางท่านที่แบบรักกันโอเคอะ คู่รักของเมถุนในคลิปเนี้ยเป็นความรู้สึกที่บางคนรู้สึกว่าคนคนนี้คือโลกทั้งใบของกันและกัน คุณคือโลกทั้งใบของฉัน ฉันคือโลกทั้งใบของคุณ You mean the world to me. You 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 are my world คือไพ่แบบนี้มันเป็น energy ที่แบบเป็นความ complete อะค่ะ คือใครที่รู้สึกว่า เฮ้ย คนคนหนึ่ง คือ คือการเติมเต็มให้กับฉัน หรือฉันเป็น หรือตัวคุณเป็นคนที่เติมเต็มให้กับใคร เป็นการแบบ complete ส่วนที่ขาดหายของความรักของคู่รักของบางท่านอะไรแบบนี้ด้วยนะ เออ energy มีพลังงานแบบนี้ด้วย แล้วก็ ต้องบอกว่าบางท่านตรงนี้ดิวกับพวกพลังงานที่เป็นแบบคู่รักบางท่านมีพวกแบบดิวกับวัยเด็กได้ด้วยนะ อืม Energy มีพลังงานของเด็กถือถ้วยแล้วก็เด็กถือดาบนะคะ คือบางคนตรงนี้น่ะ เอ่อ พวก พวกบางท่านเนี่ยมีบุตรด้วย อืม พวกคู่รักบางท่านตรงนี้เป็นพลังงาน เพราะว่าไพ่มันมี energy ที่เป็นไพ่แบบ ไพ่ เอ่อ the world ด้วย แล้วก็มีไพ่ที่เป็นไพ่เด็กๆแบบนี้ แล้วก็ถ้ามีพวกไพ่ที่เป็นไพ่คู่ มันจะมีคู่รักบางท่านที่แบบว่าอย่างเช่น มีบุตรหรือเป็นบางคนที่คาดหวังอะไรบางอย่างกับเรื่องนี้ได้ด้วย อืม
ก็นั่นแหละ
อย่างที่บอกก็คือมันจะมีคนที่สามารถที่จะดิวในลักษณะแบบนี้ แล้วก็บางท่านสามารถ เอ่อ เกี่ยวพันในพวกแบบรักที่ต่างวัยหรือรักวัยละอ่อนอะไรแบบนี้ได้ด้วย แล้วก็ energy แบบนี้ คู่รักบางท่านจะมีความรู้สึกให้กับบุคคลตรงข้ามเนี่ย คือรู้สึกน่ารัก รู้สึกน่าเอ็นดูอะไรแบบนี้ด้วย เออ มีความรัก ให้แบบ หมายถึงว่า ความรู้สึกที่อยากจะทำให้อีกคนนึงแบบ มีเรื่องราวดีๆ หรือบางคนจะมีหมายให้กับว่าเรื่องราวหรือเหตุการณ์ดีๆ ในเรื่องของความรักเกิดขึ้นสำหรับคู่รักบางท่านอะไรแบบนี้นะ อืม ความสมบูรณ์ในบางเรื่องบางสิ่ง ทีนี้มันเป็นข่าวดีของคู่รักบางท่านด้วยอะค่ะ เออ เพราะว่ามันมีไพ่ที่เป็นไพ่ปลากระโดด เขาเรียกว่า <laughs> ปลากระโดด เป็นไพ่ที่แบบเป็นปลาที่มีอยู่ในถ้วยอะไรแบบเนี้ย เออ energy พวกเนี้ยเป็นไพ่ที่ดี อืม แล้วก็มีไพ่พลังงานที่เป็นไพ่มีนอยู่ใน energy นี้ด้วย อืม แล้วก็เป็นพวกพลังงานที่บางคนสามารถเกี่ยวข้องกับธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน หรือบางคนเป็นธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเป็นแบบว่าเฮ้ยลมดิวกับ energy ที่ลมด้วยกันก็ได้อะไรแบบนี้ แล้วก็ ต้องบอกว่า คู่รักบางคนเนี่ย คือ <laughs> คนบางคนตรงนี้เป็นพวกเมถุนที่แบบคุณส่องใครหรือใครส่องคุณหรือแบบว่า คือมันพยายามที่จะเช็คหรือ spy หรือส่องดูกันอะไรแบบเนี้ย เออ มีนะนี่ อืม ทีนี้พลังงานไพ่ในเซตต่อมาตรงเนี้ย ไข่มีความรู้สึกว่า คู่รักของเมถุนบางคนนะคะ คุณจะต้องเหมือนคล้ายๆกับผ่านอุปสรรคหรือผ่านความยากอะไรหลายๆอย่างไปให้ได้สำหรับคู่ที่มีปัญหา หรืออีกในหนึ่งคือคู่บางคู่ตรงนี้บางท่านพยายามหลีกเลี่ยงการมีปัญหาเปาะแปะ เออ เขาเรียกว่า <laughs> ปัญหาภายในบ้านอะไรแบบนี้นะคะ เออ ไม่ว่าอันนี้คือเป็นคำแซวเฉยๆ คือไม่ว่าคุณจะเป็นแบบว่าคนที่เฮ้ยเป็นสามีภรรยากันจริงๆ หรือแบบคุณเป็นคนที่คุณมีคนรักอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า คือบางคนอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นที่แบบเป็นคนรักแล้วไปถึงขั้นว่าแบบแต่งแต่งงาน คือบางคนอาจจะแบบ คือคำว่ามีคู่รักมีคนรักอะมันมันกว้างมากเลย อืม เอาเป็นว่า open mind มากๆ เพราะฉะนั้นมันจะมีคู่ที่บางคนคือ อ่ะ โอเค ถ้ามีปัญหาหรือมีอุปสรรคก็จะต้องเหมือนพยายามที่จะต้องแบบผ่านอุปสรรคไปให้ได้ แล้วก็หลีกเลี่ยงการมีปัญหาที่เป็นเหมือนความเปาะแปะหรือการขัดแย้ง หรือการใช้อารมณ์ด้วยนะคะ พลังงานไพ่มันมี energy แบบนี้ คู่รักบางคนจะมีเรื่องที่มีอุปสรรคบางอย่างที่ยังมีอยู่ อืม หรือความยาก ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างกันที่ยังมีอยู่อะไรแบบเนี้ย เออ บางคนอ่ะ มันจะมีพลังงานแบบนี้ได้นะ ทีนี้ ไพ่ในกองของคุณที่ใครเห็นมันมีพวก energy แบบอย่างเงี้ยไง เออ เพราะฉะนั้นคือถ้าคู่ไหนที่บางทีแบบว่ามันมีความแบบขัดแย้ง เอยมันมีในเรื่องของความเห็นต่าง หรือมันมีในเรื่องของการแบบเขาเรียกว่า ลิ้นกับฟันอะไรแบบเนี้ย ก็แบบเบาๆอะไรอย่างงี้เนาะ เออ แต่บางทีมันก็ยากนะ <laughs> มันก็ยากแหละ เออ เพราะว่า คืออย่างบางครั้งคือ แม้กระทั่งตัวตัวไข่เองกับสามีก็คือ มันต้องมีบ้างอยู่แล้วนะ เออ มันต้องมีบ้างอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่เคยปล่อยมือ เราไม่เคยปล่อยมือออกจากกัน หมายถึงว่า หลังจากที่เราเป็นคู่ชีวิตจริงๆ ที่เป็นสามีภรรยากันแล้วอะไรแบบเนี้ย เราไม่เคยที่จะสลัดหรือว่าไม่เคยที่จะแบบ ไข่ต้องบอกว่า อันนี้เป็นทริคอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ไข่แทรกให้ เพราะว่าบางครั้งไข่จะเห็นบางบางคลิปอะหรือบางไพ่อะมีพวกไพ่พลังงานของการมีปัญหาหรือการอ่าการขัดแย้ง หรือในเรื่องของคู่รักที่แบบว่า มีรอยร้าวหรือบางทีไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือคำพูดหรืออะไรก็ตาม โดยเฉพาะบางครั้งนะคะใครจะบอกงี้นะ บางครั้งอะคู่รักหลาย ๆ คู่ที่มีปัญหา มันไม่ได้เกิดมาแค่ผู้ชายอย่างเดียวเท่านั้นนะ ต้องบอกแบบนี้นะ อันนี้แบบเอาเป็นแบบกลางๆ ถ้าอย่างเช่นคู่รักที่มีปัญหาเช่นมาจากผู้ชายคือผู้ชายเจ้าชู้ค่ะ ผู้ชายแบบเล่นค่ะ ผู้ชายแบบทำไม่ดีกับเราไม่จริงใจจริงจังค่ะ เห็นเราเป็นของอะไรคืออันนั้นคืออ่ะว่าไป แต่คู่รักที่มันแบบว่าเฮ้ยมันมันไม่ได้มีอะไรที่แบบร้ายแรงขนาดนั้นที่มาจากผู้ชายหรือแม้กระทั่งแบบผู้หญิงด้วย คือต้องบอกว่ามันต้องมาเวทน้ำหนักหรือว่ามาชั่งน้ำหนักดูว่า พลังงานปัญหามันเกิดมาจากอะไร หรือเกิดมาจากจุดไหน แล้วก็ที่สำคัญคือ คู่รักบางท่านบางสิ่งบางอย่างอ่ะ บางทีอ่ะผู้หญิงบางท่านอาจจะไม่ได้รู้ตัวว่าเฮ้ยบางทีเราอาจจะทำให้อีกคนนึงรู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะ หรือบางทีผู้ชายก็อาจจะทำให้อีกคนให้ผู้หญิงรู้สึกไม่ดี คือพยายามที่จะต้องเหมือนแบบหลีกเลี่ยงการมีปัญหาหรือความขัดแย้งในทุกรูปแบบนะคะ เออ ทีนี้ไพ่ใน energy ตรงนี้ไข่มีไพ่ในเซตที่ปิดให้ พลังงานมี energy นี้ karmic relationship Fleeting triggers turmoil turmoil resentment lesson letting go and loving you พลังงานตรงนี้ค่ะ เนี่ย ไข่ต้องบอกเลยนะ ไพ่พวก energy ไพ่บางอย่างในวันนี้ทั้งสองเซตเลย เซตโสดกับเซตไม่โสดเนี่ย มันมี energy ของพลังงาน trigger turmoil กับ resentment ค่ะ เพราะว่าไพ่พวกเนี้ย energy แบบเนี้ยเป็นพลังงาน energy resentment เออ resentment trigger turmoil คือไพ่ความเศร้า ไพ่ของความทุกข์ความผิดหวัง หรือความรู้สึกแบบ grief อะคือไพ่นี้มันเหมือนคล้ายๆกับลองสังเกตดูว่าไพ่มันเป็นคนใส่ชุดคลุมสีดำใช่ปะแล้วก็คอตกอะเพราะฉะนั้นไพ่เนี้ยมันเปรียบเทียบเหมือนกับการแบบ mourning อะคือในภาษาอังกฤษคือมันคล้ายๆกับไพ่ของความโศกเศร้าเสียใจกับการสูญเสียอะไรแบบเนี้ยเออ เออ มันเป็นไพ่แบบนั้นแหละ ทีนี้ energy ของคู่รักบางท่านตรงนี้ก็อาจจะมีพลังงานของการเผชิญหรือการผ่านหรือการเจอนะคะเมถุนบางท่านอาจจะมีการเจอหรือการเกี่ยวข้องในพวก karmic relationship ได้อะไรแบบนี้ แล้วก็พลังงาน energy แบบนี้ด้วย คือเป็นไพ่เปิดและปิดของพลังงานคนละข้างของทั้งสองเซตเลยอะคือ energy แบบนี้ไพ่แบบนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นไพ่พลังงาน trigger แบบนี้ด้วย เพราะฉะนั้นอุปสรรคเอ่ยความยากเอ่ยหรือการมีปัญหาหรืออะไรก็ตามแต่ในเรื่องของความรักอะนะ ก็ให้มันเป็นบทเรียนค่ะ ให้มันเป็นเป็นสิ่งที่เราแบบเฮ้ยโอเคอะมันจะมีอะไรที่ พอเราผ่านจุดต่างๆไป มันก็จะมีอะไรที่เป็นพลังงานที่มันดีขึ้นนะอะไรแบบเนี้ยเออ พยายามบอกตัวเองแบบนี้ เพราะไพ่แบบเนี้ยคือ ขอให้คุณมองทุกอย่างเป็นบทเรียน มองทุกอย่างเป็นแบบสิ่งที่ดี แล้วก็ letting go กับอะไรที่มันรู้สึกว่าโอเค ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจหรือความผิดหวังอะไรก็ว่าไปคือ letting go กับมัน แล้วก็ไพ่มี energy ของคำนี้ด้วยคือ loving you loving you ในที่นี้คือ มันจะมีบางคนเนี้ยที่มีความรู้สึกที่ยังไงไม่ว่าไงอ่ะก็จะมีพลังงานของคนที่รักกันอีกในหนึ่งคือบางคนนะคะ ถ้าในปัจจุบันนี้เป็นเมถุนบางท่านที่คุณยังรู้สึกว่ายังไม่ได้มีใครมารักคุณขนาดนั้น คุณจะต้องรักตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะโอเคทีนี้ พลังงานก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไข่เอา energy ของราศีอื่นมาให้อีกนะคะทุกคน ก็ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือว่าสั่งวอลเปเปอร์ก็ทักก็ทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช ไอ ดี โอ แซด ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่สนใจจองพร้อมโอนเท่านั้น ถ้ารู้สึกว่ายังไม่พร้อมค่ะ หรือว่ายังไม่สะดวกค่ะ อย่าเพิ่งแอดมานะคะ โอเคอ่ะวันนี้ไปก่อน รักษาสุขภาพนะคะ ทุกคนรักนะคะ สวัสดีค่ะ